ครับสบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวทางต่างประเทศเด้อพี่น้อง วันนี้ก็เข้ามาพบปะกับช่องบ่าวโตเช่นเคยพี่น้องเอ้ย วันนี้บ่าวโตสิมาถ่ายบรรยากาศเด้อพี่น้องเนาะ ช่วง แลงๆพี่น้อง ฝนคือฝนสิตกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งว่าเฮ็ดหยังกันเนาะพี่น้องเนาะก็นั่งเว้าลิ้นเว้าหัวกันเด้อพี่น้อง เฮ็ดหยังกันเนาะนี่เนาะแม่เบี้ยงเฮ็ดหยังแม่เบี้ยง
เพิ่น
ซ่อมพักอยู่
ซ้อมพักบ่ อ้าวทักทายสบายดีเนี่ยเชฟเป็น อ่า
สบายดีพี่น้องมาเบิ่งแม่เบี้ยงพี่น้องเพิ่นสุกพักพี่น้อง
อ่าสบายดีพี่น้อง
สุพักบ่ เฮ็ดหยังกันนี่อ้าท่อง
มาเบิ่งแม่เบี้ยงสุกพัก
เฮ็ดหยังก็สิสุพักบ่แม่เบี้ยง
เก็บผัก ไปที่สุกกินน่ะแล้ว
โอ้สุพักพี่น้องเอ้ย
เก็บผักเกือบทุกมื้อพี่น้องเอ้ย
เก็บผักเกือบทุกมื้อ
โรคพัก
อันนี้ได้สะทักทายเร็ว ไปดี อืม น้องกอย่าเพิ่น
อย่าเอ้ย
ก็ไปเที่ยว
เอาสร้างเด่นทักทายสบายดี เอฟ ซี แน่
อ่าสบายดีพี่น้อง
อ้าวบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่มื้อนี้ใช้ว่างานหลายวันนี่
ไปว่าสิไปมันแล้วซ้ำแล้วผด ฝนตก หมู่ไปผดแคบหน้าไข่มันตากแดดแล้วแล้วมันไข่ไข่หน้าไข่ หยุดน่าจะเป็นพรุ่งนี้แต่เป็นชาติแล้วเลย
เออ พรุ่งนี้บ่
เออมันจะเข้าปั๊มน้ำมันนะ
อืมมื้อนี้ก็ฝนอยากตกเลยเนาะ
ราคากระแพงนะ
สองมื้อ ฝนตก
มืดมืดอยู่ยังบ่ตก
อืม
เรียกกำแพงประมาณมึง
แห้ง เบิ่งคือเพิ่นอยากตกมันครึ้ม
เป็นเดือนหมดละ
อืม
อย่างเราเป็นเดือนแล้ว
เก็บผักในสวนเลยพี่น้องเอ้
เก็บ
เออแล้ว
ย
ผักในสวนเนาะ
ก็ไทยแล้วเฮ็ดทำเพิ่น
ผักยังไงไม่เบี่ยงนี่
ยอดมันแก้วยอดมะอื้อยอดมันต้น
เดี๋ยวมันแก้ว
อืม
มัน
ผักขม
มันบ่ขมบ่ขืนบ่เวลาสุก
บ่บ่ขมได้
บ่ขมบ่
อืม
อืมมีหมากเพชรนำด้วยพี่น้อง
ยอดมันแก้ว ผักในสวนเลยเก็บพอได้กินพี่น้องเอ้ย
ผักในสวนบ่ เอ้ามื้อนี้สั่งรีบไปใช่เลย มาเซเพน
ไปธุระแล้ว
ไปธุระเลย
ไปแก่งกระเบา
ไปแกงกระเบาบ่
กินกับเราน้ำพอ
โอ้มีไผไปเนี่ยแกงกระเบาฮะ
มีแม่ซี
มีแม่ซี
สังอ้วน
สังอ้วน
เพาะ
เออสี่คนบ่
สังลี่
สี่คนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นไปแก่งกระเบาพี่น้องเอ้ยไปเว้าเวียกเว้างานนั่นแหละ ก็ประมาณมื้อใดมามื้ออื่นบ่
มือแรงอยู่แล้ว
มื้อแลงบ่มา
อ่ามาพร้อมปู่มือแรง
โอ้ปู่เพิ่นก็สิมาบ่ คิดว่าไปเว้าเวียกเว้างานหลายมื้อเด้อ มื้อเดียวบ่
ไปมือเดียว
มื้อเดียวพี่น้องเอ้ย
เออแม่ว่าแล้ว
ยังสร้างเด่น เว้าหยังกินนี่
ว่าจะพาไปเบิ่งน้องน้ำเขาดูดเด้น้ำมันแห้ง
อยู่ไสน่ะ
อ้าวในบางเคยไปงมหอยที่เก่านี่
วังน่ะเขาดูดบ่
เออ
สิไปบ่
ไปได้ไปบ่ได้ไปอะไรมัน
ถ้าไปแล้วสิพาไปส่งไป
เออก็จะเอานิ้วมาหน่อยนึงเก็บที่ถุงยางมาหลาย
มีงิ้วบ่อยู่น่ะ
<laughs> มีอะไร ประมาณถุงหนึ่งถุงยางเก็บถุงยางลบ
ไปซะ ไปได้ไปพวกว่างๆนี่เดี๋ยวสิพาไปไป
เก็บมาใส่หน่อย ไปบ่
ไป
ไปก็ไป ครับจะไปลงเบิ่งป้านี่ยังเคยได้ป้ามา
อืม
ฝนกระตกเลยบัด
เอาพ้นกระตกบานนี่ไปได้บ่นี่
บ่คนชาวจังหวัดได้แล้ว
ตกบ่แห้งดอก
ฝนตกพี่น้องเอ้ย
ว้าวได้
ปาโถ โอ้มืดพ้นมาแล้วพี่น้อง
ก้อนก็คือไว้นะเพิ่น เปื่อยมัน
บ้ามืดพ้นมาแล้ว
กินน้ำก้อน เพื่อนทำนี่
โอ้
เลี้ยงก็ไปกินน้ำก้อนกินน้ำ
พี่น้องบ่าวโตดกะสิพาอ้ายเพิ่นไปเด้อพี่น้องอ้ายเพิ่นว่าจัก
มาแล้วบัดนี้
สิไปไสแล้วเมื่อกี้นี้เนาะเพิ่นว่า สิไปเบิ่งปลาเพิ่นพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นใส่เบ็ดไว้บ่ บ่ทางเด่น
บ่น้องพ้นนะแบบเพิ่นดูดแล้วแล้วมันแห้งนะเขาบ่ได้เอาปลามาแต่สิไปเบิ่ง
อ๋อ ไปเบิ่งบ่
อืมปลาเสียวปลาซิวลางเทื่อก็ได้หอยได้หยังมาแน่
ปลาขอดเนาะ แม่นแหละ
อืม
อ่ะไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
ตัก โอ้ยฝนตกใส่โทรศัพท์ไปได้
เป็นยังน้องน้องตอนนี้ก็มาฮอดสถานที่เลยเด้อพี่น้องเด้อ
เอาสบายดีพี่น้อง
ใช้ทางเด่น ใช้
ว่าสิไปงมหอยงมหยังนะ
วังได้เว้าฮะ ใช่ว่าเขาดูดป่า
มันดูดลายมือนะปลามันยังเหลืออยู่ไปสอกปลาซิวนะ
อยู่ใช้น่ะ
นี่แค่นี้
ไปพาไปเบิ่งดู
มันจะแห้งแล้วแต่มือหนาวมา น้ำลายเนี่ยลงมาได้เนี่ย
อืม
แต่ทีนี้น้ำอ๋อ
เห็นความอ้ายเพิ่นเนาะ
น้ำเข้ามาลาย
ในใช้ว่าปลาลายน่ะ อันนี้น้องนี่นะ โอ้น้องตัวเพิ่นมาเก็บหอยตลอดเด้อพี่น้อง
น้ำน้ำมีน้ำ น้ำมาเลยกระดอก
เอาน้ำขึ้นลายแต่ว่า
มันปล่อยเขามา
เขาปล่อยเขามาบ่
มันใสอยู่ได้
มันมันอันนั้นเด้มันแบบมันมีน้ำขังไว้แหละมันก็ดูดกันมา
ว่าแต่เก่าน้ำบริลายคนนี้นะ
เห็นบ่
มันเกาะพอหัวลงมาว่า แต่เก่าบริมีน้ำเลย
อืมน่าจะแม่นอยู่นะ
แต่เก่าน้ำไม่เดียว โอ้มันปล่อยน้ำเข้ามาแล้ว
ปล่อยน้ำมาเนาะ มาน้ำอ้ายเพิ่นนี่แหละพี่น้องเพิ่นว่ามีปลามีหยัง สิแม่นอยู่บ่ สิเอาได้อยู่บ่น้ำขึ้นหลายแท้นี่ น้ำที่เพิ่นดูดก็แม่นพี่พี่น้องเพิ่นดูดมาเบื้องพี่เนาะ เดี๋ยวได้สิสรุปสิได้อยู่บ่นี่ เบิ่งคือสิบ่ได้แล้วแบบนี้ อ๋อเจอปืนพี่น้องเจอปืน เจอปืนพี่น้อง สรุปบ่มีเด้อพี่น้องสรุปนี่อ้ายเอาบ่ได้แล้วเพราะว่า น้ำเขาเปิดมาเด้อพี่น้องเอ้ย มันจะมีวางเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้อง มันสิมีวางเขาเปิดน้ำลงมาเด้ ลงมาใส่นี่ ใช่ น้ำเขาเปิดมาแต่พี่บ่ เด้อพี่น้อง น้ำเขาเปิดมาแต่พี่เนาะ ยังเก็บงิ้วบ่ เขาบ่ให้บ่
บ่เข้าบ่เข้าไทยบ่เข้า
โอ้งิ้วนี่แม่นเขาบ่ได้สู่เอาเด้อพี่น้อง เขาปล่อยปกติเขาก็ปล่อยมันปลิวไปแบบนี้แหละ ใครอยากได้ก็แม่นมาเก็บเอาพี่น้อง ไป เอาไปยัดเครือเสืออะไรพี่น้องยัดหมอกยัดหมอนเนาะ ประสงค์เพิ่นแม่นหยังมาเอางิ้วเด้อพี่น้อง
อ๋อมาเบิ่งป้าแล้ว
หึ
มาเบิ่งป้าผมยังมันบ่ได้เก็บ
อืม
นิ้วแตกนิ้วยังเลย
เด้อพี่น้องงิ้วพี่น้องงิ้วเพิ่นเก็บ ใส่กระเป๋าเพิ่นเก็บโฮมๆไว้เลยอยากพาน้องมาเอานะพี่น้อง อืม อ่าลายอยู่เด้อโอ้อีกทงหนึ่งน้ำมือเพิ่นพี่น้อง ใครกว่าเขาจูดทิ่มเนี่ยเขาเก็บมาจูดได้เป็นเปื้อน
ซ่อนได้บ่ครับ
อืมเอาไปยิบเอาไปใส่เครื่องเสือพี่ยังมอนได้หมดเนี่ย
ไม่ให้แม่เพิ่นเพิ่นมักนิดใช่ไหมครับ
แม่นแล้วเนาะ
เหือถิ่มเด้ ได้มันก็
ว่าให้แม่เพิ่นไปยิบเสื้อนอนพี่น้องเอ้ย
อ๋อมะขามก็หลายที่ขึ้นมะขาม
ขามเน่าแล้วนี่
ลุกไหม
หึ
ลุก
ขามสุกบ่
แต่
ว่าสิพาอ้ายเพิ่นนั่นแหละพี่น้องจุดนักๆว่ากี้นี่ว่าเพิ่นว่าสิมางมปลาพี่น้องบางเทื่อสิได้ปลาสอกปลาซิวให้พ่อเพิ่นพ่อได้ก้อยกินนั่นแหละพี่น้อง ตะกี้เพิ่นมาเอาแต่ในนี่ตลอดนะพี่น้อง ปลาสรุปพอกลายเป็นแบบนี้พี่น้อง เขาเปิดน้ำมาใส่บัดนี้น้ำลายกว่าเก่า ก็เลยงมบ่ได้พี่น้อง อ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปบ่าวโตดกะ ขอจบขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยนะได้กะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเนี่ยพี่น้องเนาะ เพื่อพบพ้อในคลิปใหม่ๆพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับคลิปบ่าวโตดกะลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ได้ก็ฝากติดตามช่องใหม่บ่าวโตด เชโน Channel เนี่ยเด้อพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้กะบ๊ายบายพี่น้อง